ไม่ต้องไปใส่ใจ ไปเถอะไปกินร้านใหม่ มองดูเธอหอมแก้มกับเขา น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของเรา I remember when you were mine When I look into your eyes รู้ตัวอีกทีก็สาย มันก็คงไร้ความหมาย ผมขายวิญญาณเป็นแลกกับเสียงดนตรี ยอมเสียทุกอย่างเพื่อจะมายืนบนนี้ แต่ทั้งหัวใจยังเป็นของเธอคนดี
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sunday Channel กูรู้กูรู้นะครับ ก็ กูก็ไม่รู้นะครับ นะ วันนี้ ก็เพื่อนผมนะครับพอดีเพื่อนผมเนี่ย มันอยากเล่น Steam แล้วก็อยากคุยกับเพื่อนทาง Garena TalkTalk แล้วก็ อยากเล่น Team Fortress เอาง่ายๆอยากสมัคร Steam กับ TalkTalk เอ้ยกับ Garena วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำสองอย่างนะครับขั้นแรกก็เปิด Google มาสองหน้านะครับ ผมจะสอน เป็น Garena ก่อน Garena จะเอา Steam ดีกว่า เพราะ Garena นี่มันต้องไปนู่นนี่นั่นอีก ก็อยากซื้อ Steam Wallet ก็ getsteamwallet.com ได้นะครับ ก็ราคาถูกกว่าที่อื่น ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> อาจจะก็ให้เราซื้ออ่ะนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะมี ดูตรงข้างบนครับ ติดตั้ง Steam กับเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบไปครับ เน็ตผมนี่มันกาก แล้วก็ นี่ครับ ก็กดเข้าร่วม Steam นะ ก็ใช้สร้างบัญชีขึ้นมานะครับ ก็สร้างบัญชี Steam นะครับ อันนี้เป็น ID ซึ่งจะตั้งอะไรก็ได้ งั้นผมตั้งเป็น the ไม่ได้เขียนผิดนะครับ จงใจเดี๋ยวมันจะไม่ให้ the ก่อนที่จะเขียน the ดิ ก็นี่ครับ พร้อมยังไงก็คือไม่มีใครใช้ และรหัสผ่านก็ใส่ไปครับ ผมใส่1 2 3 4 5 6แป๊บนึง1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ๋อ นี่เคยมีคนใช้หลาย งั้นผมใช้ codename ของผมแล้วกัน ก็ไม่ต้องรู้แล้วกันนะ codename ไม่รู้ใช่ปะ ก็เป็น codename ลับๆนะครับ ทำมา อ่านไปนะ แล้วก็ใส่อีเมลปัจจุบันของเราเนาะ แนะนำนะครับ ตรงนี้ หรือเพื่อนกู หรืออะไรยังไงก็ได้ มึงฟังกูดีๆนะ ที่มึงบอกว่ามึงใส่เนี่ย อีเมลปลอมอะไรเงี้ย สมัครเถอะอีเมลอะ Gmail ก็ได้ Gmail นี่ยิ่งสมัครง่ายเลยแค่มึงมีเบอร์โทรศัพท์ มึงยืนยันได้แล้ว เนี่ย ไม่ต้องยุ่งยากด้วย Gmail เว็บมึง แอปมันก็มีอยู่ใน Android นั่นแหละ นั่นแหละ ใส่ไป เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ Steam เนี่ย มันจะส่งรหัส ยืนยันไปยังอีเมลของมึง หรือของทุกๆคนนะครับ ขอไปที่ต้องใช้คำหยาบคาย และเนื้อหาที่จักรยานเหมาะสม นะครับ แล้วก็ใส่ไป มึงไม่รู้มึงตาไม่ดี มึงก็ใส่ refresh ไป ว่าอันไหนที่มันดูง่ายๆ มันก็ refresh ไป ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วกดฉันมีอายุมากกว่า3 ปีขึ้นไป แล้วก็ห้ามมาเฉียวฉัน แค่นี้จบ Steam ง่ายๆ แนะนำ อีเมลจริง ใช่ไหม อีเมล Gmail ก็ได้ ใส่ไปเลยเนี่ย มี อันนี้ก็เมลปลอมนะ ตอนแรกผมก็โง่เหมือนกันนะ เมลไบต์ เมลปลอมนะ เหมือนเป็นอีเมลจริงไง Gmail เหมือนเป็นเมลจริงแกล้งๆอ่ะ มึงก็ใส่ไปเลยเนี่ย ทีไปเลยเนี่ย ใส่ไป ปึ๊บ เนี่ยใส่ไปเลย กดยอมรับ แล้วมึงก็กดสร้างบัญชี แค่เนี้ย มึงก็ได้แล้ว เนี่ย แต่บางทีเนี้ย เนี่ย รหัสเนี่ยก็ดูมันบ้างก็ได้ บางที หรือจะใส่ยังไงก็ได้ ขอให้มันมีตัวเลขตัวหนังสืออะไรเงี้ย ตัวอักษร A Z อะไรนี้ไม่แน่ใจ มา แค่นี้แหละ มาคราวนี้มาดู Garena เข้าไปเลยในกู Garena เนี่ย มากูแฮกที่ประเทศเลย Garena เอานะครับ กดเข้าไป หรือมึงจะกดอย่างนี้ก็ได้ สมัคร แค่นี้มึงก็ระบุอีเมลไปเลย at .com เงี้ย ระบุชื่อของฉัน เห็นไหมใส่ได้ด้วย แต่คือมันจะไปไหนตรงนี้ นี่ก็มั่วหมดเลยนะ เฮ้ย อันนี้มันให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทายเขาเลือกมาให้อยู่แล้วกดยอมรับข้อตกลงไป แนะนำให้เป็น Gmail จริงนะ อีเมล Gmail เหมือนกับ Steam เมื่อกี้นี้เลย เนี่ย สมัครไป แค่ตอนนี้มันยังไม่ได้ตรวจ เนี่ย บัญชี Garena ของคุณจะปลอดภัยมากขึ้น ยืนยันอีเมลนะ คือจะกดล็อกอินไปเลยก็ได้ แค่บัญชีมึงคนแฮกปุ๊บ ก็หายไปสายลมอะไรอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วแต่มึง แค่นี้แหละยืนยันเมลปุ๊บกดไปมันก็จะส่งไอ้นี่มาให้เรา ตัวเลข เนี่ยมาให้เราใส่ไอ้นี่ไปก่อนรหัสปุ๊บปุ๊บใส่ไป เสร็จแล้วก็ใส่ไป ใส่ข้อมูลบัญชีข้อมูลไปยืนยันบัญชีแค่นี้ เดี๋ยวมันจะมียืนตรงยืนยันบัญชีเนี่ยมันจะต้องมีให้ส่งเลย แน่แน่นอน แต่ณตรงนี้กูจำไอดีไม่ได้ กูใส่มั่วนั่นแหละ <coughs> แค่นั้นแหละ มึงก็ได้รหัส Garena กับ Steam ละ โอเค แค่นี้แหละ ง่ายมุกมวกนะทุกคนเนาะ อ่านไม่เข้าใจฟังอีกครั้งนะครับ <coughs> ก็เนี่ยเข้ามา ก็ใส่อีเมลของต้นของทุกท่านเนี่ยไปเนี่ยใส่ไปเลย ให้เป็น Gmail จริงนะ Gmail อีเมลจริงก็ได้ อันนี้ก็ระบุชื่อหรือ ID ที่คุณจะทำ แล้วก็รหัสผ่านที่เราใส่ข้างบนเนี้ยอีกรอบหนึ่ง อันนี้เขาเลือกไปอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเสร็จแล้วกดยอมรับ ฉันยอมรับข้อตกลงใช้การใช้งาน กดสมัครเดี๋ยวนี้ แล้วให้ไปคลิกยอมรับ หรือมึงจะกดเข้าหลังจากสมัครเสร็จปุ๊บ สมัครเดี๋ยวนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้ามา หรือมึงจะกดเข้าล็อกอินสมาชิกเลยก็ได้ แค่ว่าความปลอดภัยของ ID มึงเนี่ยจะมีน้อย แล้วบางทีอาจจะไม่ได้ทำอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้ ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับ Steam พิมพ์นี้เลยก็ได้วะ รอ เน็ตกูไม่แรงแบบ เป็นจรวดอะไรอย่างงี้ เออเนี่ยอย่างเงี้ย สร้างบัญชีไปเลย นี่มัน เออเนี่ยก็สร้างบัญชี ให้บัญชีเตรียมอ่ะเนี่ยบัญชีคือไม่ใช่ Gmail หรืออีเมลก็ใส่อะไรชื่ออะไรก็ได้ธนาคาร ก็เหมือน Garena เงี้ยปึ้งปึ้งปึ้ง เสร็จแล้วก็ที่อยู่อีเมลอีเมลจริง เพราะเดี๋ยวมันจะส่งมาเห็นไหมนะ Steam จะส่งอีเมลยืนยัน Steam จะส่งอีเมลยืนยันไปยังบัญชีนี้โปรดตามลิงก์อีเมลเพื่อยืนยันบัญชีของคุณกับ Steam ไหมมึงอ่าน เออ ไม่อยากใส่มั่ว เออ กูว่าทำไมมึงทำไม่ได้ แล้วมึงก็มากดยอมรับ ติ๊กถูกตรงเนี้ย สร้างบัญชีของฉัน เสร็จแล้ว แค่เนี้ย มึงก็ได้แล้วจริง งั้นผมจะลองใส่แบบ ง่ายๆนะ เดอะ กาก FC อันนี้ผมมั่วก่อนนะ ยังไงผมก็ไม่ยืนยันแล้ว เด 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 ได at gmail ตอนนี้มันก็ยังไม่ส่งอะไรมาให้มึงหรอกจริงๆใส่ไป A ใช่ I ไหม O G Q F K ไม่ใช่ว่าดูดาวไปกดเราคนตกลง ไม่ใช่ Z 3 X G 7 Z อ่ะสร้างบัญชีละอ่ะรอดู ได้เลยแค่เนี้ย แต่ ถ้ามึงจะทำอะไรสักอย่างเนี้ย อย่างซื้อเกมเนี้ย หรืออะไรเงี้ย เขาจะส่งรหัสยืนยัน ให้มึง ก็เหมือนที่มึงอ่านแหละ แต่ต้องติดตั้ง Steam ด้วยนะถึงจะเล่นได้ แบบไม่ต้องมาเล่นแบบนี้มันจะเล่นยากไปหน่อย แบบกระทัดรัดอ่ะ เออ ง่ายๆ มันก็ทำได้แหละ แบบเนี้ย มันก็เหมือน garena หมดเลย แค่ว่า Steam เนี่ย มัน เพิ่มเงิน Steam Wallet เงี้ย เออเงี้ย สถานะยังไม่ยืนยัน เฮ้ยถ้ามันกดยืนยันข้อมูลกันต่อเงี้ย เออเงี้ย ไม่ยืนยันไง มันก็เลยยังไม่ให้มึงทำอะไร เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มึงก็ใส่ไป แนะนำนะครับ Steam Guard เนี่ย ถึงจะช่วยรักษาความปลอดภัยของบัญชีจริงๆ แต่ ในณเวลาที่เราไม่เคยได้เข้า Steam นาน จนเราลืมรหัสเนี่ย ถ้าเราเพิ่งมาจำได้แล้วเราไปเข้ากับอินเทอร์เน็ตหรือ เว็บที่ซื้อ Steam Wallet ออนไลน์อย่างเงี้ย มันจะมีไอ้นี่ขึ้นมา Steam Guard ถ้าเราเปิด ทำให้เราเข้ารหัสเราไม่ได้ มันทีมงาน Steam ก็จะเหมือนทำว่าเราแฮ็กรหัสเข้าไปได้รหัสแต่ไม่รู้จัก Steam Guard ก็ถ้าไม่เข้าไม่ได้ แนะนำว่าอย่าเปิดสำหรับใครที่ทำเป็นก็ ทำไป ละเนี่ยมันจะเดี๋ยวผมปิด Steam Guard ไว้ ปิดไว้เรียบร้อย เนี่ย แค่นี้แหละ Steam ไม่ได้ทำงาน Steam Wallet มันเพิ่มเงินแบบนี้มันก็ต้องโอนตังค์มั้งเออ นะ ตรวจดูอีเมล Gmail ทันทีแล้วคลิก เห็นไหม มันเนี่ย จะส่งไอ้นี่ยืนยันเมล นะ โปรดยืนยันที่อยู่อีเมลกับ Steam ก่อนว่าอีเมลที่มึงสมัครเนี่ย ใช้ได้หรือเปล่าหรือเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เปิดใช้งานรหัส ก็เป็น Steam Wallet ก็เนี้ย Steam Wallet นี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าไปหามาจากไหน Steam Wallet เออแต่ผมก็ซื้อเว็บเอา ขี้เกียจเดินออกไปเซเว่น เหนื่อย นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ก็ดูไว้ สำหรับใครที่รู้แล้ว ก็ทำต่อไป ก็คือไม่ต้องมาดู แค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย